สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์สาระให้แก่สาธุชนผู้ใจบุญนะครับที่แสวงบุญนะครับวัดนี้จะเป็นวัดเก่าแก่ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังเริ่มสร้างมาและจะมีงานเททองหล่อพระด้วยนะครับหนองฟางโจรนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับมีสาระประโยชน์มากมายนะครับเดี๋ยวให้น้องจิ๊บบอกว่าภายในการในวัดนี้มีอะไรกันบ้าง
ค่ะ ก็ในวันที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ ก็จะมีการเทเทหล่อพระปูนค่ะ ปางสะดุ้งมารนะคะ
ครับผมเป็นพระที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังหล่อนะครับปางสะดุ้งมารปฏิมากรแห่งวัดนี้นะครับเป็นปางสะดุ้งมารนะครับ หน้าตักห้าเมตรนะครับ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและใจบุญทั้งหลายนะครับมาร่วมบุญนะครับวันที่หนึ่งที่สองที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมกราคมแห่งนี้นะครับวัดแห่งนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกำลังเริ่มสร้างนะครับยังขาดปัจจุปัจจัยมากมายเดี๋ยวไปกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามน้องจิ๊บไปครับ
ค่ะเดี๋ยวไปกราบนมัสการหลวงพ่อภายในวัดกันเลยค่ะ
ครับผม
อ่ะก็ขอความผาสุกความเจริญขอความเป็นผู้มีสิริสวัสดิ์พิวัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงพึงบังเกิด มีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพ พระธิการชยุตเตชะธัมโม เจ้าวาดวัดหนองกวางโจน ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี ขณะนี้ อยู่ภายในอุโบสถ วัดหนองวังโจน วัดหนองวังโจนของเรานั้น ได้เริ่มก่อตั้ง เมื่อปีพศสองพันสามร้อย เก้าสิบหก โดยมีอดีตเจ้าวาดคือหลวงพ่อพร้าว เป็นผู้ ดำเนินการก่อสร้าง เป็นวัดขึ้นมาจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันวันนี้ อาตมาภาพ พระธิการจยุตเตชะธโม ดำรงตำแหน่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ เรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันวันนี้ดำรงตำแหน่งอยู่ วัดหนองวังโจนแห่งนี้เป็นเวลาสิบปีขณะนี้ภายในบริเวณวัดหนองวังโจนของเรานั้น ก่อนหน้านี้มีพื้นที่ โดยประมาณก็ประมาณเก้าไร่ หลังจากที่ตัวอาตมาภาพเองเข้ามาดำรงตำแหน่งและมาดูแลวัดหนองวังโจนแห่งนี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้ดำเนินการ บอกบุญแล้วก็ได้ขยายพื้นที่บริเวณวัดหนองวังโจนให้ กว้างออกไปอีกซื้อที่เข้ามาอีกประมาณหกไร่กว่าๆเกือบเจ็ดไร่ ทางทิศตะวัน ดังทางทิศใต้ของวัดหนองวังโจน แล้วก็ทำการถมที่ เพื่อให้ขยายไปถึงถนนสาธารณะ แล้วได้สร้างอาคาร สองชั้น ความกว้าง สิบหก เมตรคูณ สามสิบสอง เมตร โดยชั้นบนนั้น จะหล่อพระปฏิมาตัก
แล้วก็มีบ่อน้ำ อยู่ติดกับไอ้ถนนไอ้
กว้าง ห้าเมตร หกสิบเซน
ชลประทานที่เป็นถนนสาธารณะเป็น
ความสูงก็ สิบ เมตรเศษ โดยจะการจะหล่อพระวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่จะมีขึ้น โดยได้ พระนามขององค์หลวงพ่อที่จะหล่อ คือหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตฉัพพรรณรังสีที่จะหล่อขึ้นในวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามมกราคมนี้ที่จะถึงนี้นั่นก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ และบุญกุศลทั้งหลายที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งใจ ทำแต่ต้นจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันวันนี้ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะ เป็นพระปัจจัยดลบันดาลให้โยมจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการนั้นก็คือเป็นผู้มีอายุ วรรณะสุขะพระปฏิพันธสารสมบัติธรรมสารสมบัติ แต่คิดทำสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้เวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญอย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันที่หนึ่งที่สองที่สาม สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขอเชิญผู้มีจิตศรัทธามาร่วมบุญกันเยอะๆและร่วมบริจาคเข้าหา วัดผาวานะครับเพื่อสร้างสิ่งต่างๆนานาให้วัดเจริญรุ่งเรืองนะสืบต่อไปอย่าลูกหลานเหลนโหลนวันนี้เวลาหมดเวลาผมสองคนและพระคุณเจ้าได้กราบลาทางรายการไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สาธุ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 